ข้อความจากสหพันธ์กาแลกติก เรื่องจุดสูงสุดของการเปลี่ยนแปลง ยุคทองกำลังรอการเปิดใช้งาน ชาวดาวลูกไก่เพลอาเดียนส์ ในเอกภพที่กว้างใหญ่และขยายตัวตลอดเวลานี้ โลกของเราได้กลายเป็นจุดโฟกัส ของการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ธรรมดา เราพบว่าตัวเองอยู่ในจุดวิกฤตของการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้ง การเปลี่ยนแปลงที่ขยายออกไปไกลเกินกว่าขอบเขตทางกายภาพ และเจาะลึกลงไปในส่วนลึกของจิตวิญญาณของเรา เป็นเวลาแห่งการตื่นขึ้น ซึ่งเป็นเวลาที่ชาวกลุ่มดาวลูกไก่เพลอาเดียนส์ซึ่งเป็น being หรือสิ่งมีชีวิต ที่รู้แจ้งจากกาแล็กซี่อันไกลโพ้นได้ลงมายังโลก เพื่อนำทางเราไปสู่เส้นทางแห่งวิวัฒนาการของเรา การมาถึงของกลุ่มชาวดาวลูกไก่เพลอาเดียนส์ ขณะที่เราจ้องมองท้องฟ้ายามค่ำคืน เราอาจมองเห็นกระจุกดาวของกลุ่มดาวลูกไก่เพลอาเดียน ซึ่งเป็นที่รู้จักจากความงามที่ไม่มีตัวตนและพลังงานที่เปล่งประกาย Being หรือสิ่งมีชีวิตในท้องฟ้าเหล่านี้ สะท้อนถึงความชอบธรรม ความรักและเกียรติยศ มีสติปัญญาลึกซึ้งเกินความเข้าใจของเรา พวกเขาเลือกที่จะทำให้โลกของเราสง่างาม โดยนำภารกิจจากสวรรค์มาช่วยมนุษยชาติในการเดินทางแห่งวิวัฒนาการ การมาถึงของพวกเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นข้อพิสูจน์ถึงความพร้อมของมนุษยชาติ ที่จะเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในจิตสำนึก ชาวดาวลูกไก่เพลอาเดียนส์เฝ้าดูเราจากระยะไกลอย่างอดทน รอจังหวะที่เหมาะสมเพื่อเปิดเผยตัว การปรากฏตัวของพวกเขาคือการรับทราบถึงการเติบโตโดยรวมของเรา และความสามารถของเราในการยอมรับวิสัยทัศน์ที่สูงขึ้นของตัวเราเอง เช่นการขยายจิตสำนึกและการแปลง DNA ชาวดาวลูกไก่เพลอาเดียนส์มาพร้อมกับของขวัญแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้ง และแก่นแท้ของคำสอนของพวกเขา คือความจริงที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับ DNA ของเรา ภายในตัวเราแต่ละคนมีศักยภาพที่จะก้าวข้ามสถานะปัจจุบันของเรา และรวบรวมความเจิดจรัสของสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่าง พวกเขาได้เห็นการต่อสู้ของเรา และตระหนักถึงศักยภาพอันยิ่งใหญ่ภายในองค์ประกอบทางพันธุกรรมของเรา ด้วยคำแนะนำของพวกเขา DNA ของเราจะได้รับการอัปเกรดอย่างงดงาม ชาวดาวลูกไก่เพลอาเดียนส์ กำลังช่วยเราในการปลดปล่อยสาย DNA ที่ซ่อนอยู่ของเรา ยกระดับเราจากเกลียวสองสาย ที่จำกัดไปสู่ DNA สายเกลียวถึง 12 สายที่ขยายและเสริมพลัง การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงแค่ทางร่างกายเท่านั้น แต่ยังลึกซึ้งทางจิตวิญญาณด้วย การจุดไฟที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเราและขับเคลื่อนเราไปสู่แก่นแท้ที่แท้จริงของเรา ให้คุณยอมรับกระบวนทัศน์ใหม่ของการสร้างสรรค์ เมื่อเราตื่นขึ้นสู่ศักยภาพอันไร้ขอบเขตภายใน ตัวเราและตระหนักว่าเราไม่ได้เป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ที่อยู่เฉยๆในพรมแห่งการดำรงอยู่ เราเป็นผู้สร้างที่มีสติ พร้อมความสามารถในการกำหนดความเป็นจริงของเรา ชาวดาวลูกไก่เพลอาเดียนส์ทำให้เราตระหนักอย่างลึกซึ้งว่าเราเป็นสถาปนิกของประสบการณ์ของเรา และมันเป็นตัวเลือกที่กำหนดชะตากรรมของเราอย่างมีสติ ในการเปิดรับกระบวนทัศน์ใหม่ของการสร้างนี้อย่างเต็มที่ เราต้องปลดโซ่ตรวนของความเชื่อและรูปแบบเก่าๆที่รั้งเราไว้ ชาวดาวลูกไก่เพลอาเดียนส์เชิญชวนให้เราดำดิ่งลึกเข้าไปข้างใน สำรวจภูมิทัศน์อันกว้างใหญ่ของจิตสำนึกของเรา และค้นพบความจริงของการเป็นอยู่ของเรา ผ่านการตระหนักรู้ในตัวเอง และการปลูกฝังความทรงจำที่ใส่ใจ เราสามารถขจัดข้อจำกัดของความกลัวและความมืด ก้าวเข้าสู่แสงสว่างอันเจิดจ้าแห่งธรรมชาติอันสูงส่งของเรา การนำทางกระบวนการ เลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เมื่อเราเดินทางสู่การเปลี่ยนแปลงนี้ เราพบว่าตัวเองเดินทางข้ามขอบเขตของการรับรู้และขยายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับความเป็นจริง กระบวนการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ไม่ได้เป็นเส้นตรง มันเป็นการเต้นรำหลายมิติที่ขอบเขตของการรับรู้ของเราถูกยืดออก และมุมมองใหม่ของความเข้าใจที่ปรากฏขึ้น เราทุกคนต่างเป็นจิตวิญญาณที่มีเอกลักษณ์เฉพาะในส่วนต่างๆของเส้นทางแห่งการตื่นรู้ แต่เราเชื่อมโยงกันอย่างประณีตเหมือนเส้นด้ายในพรมผืนใหญ่ ชาวดาวลูกไก่เพลอาเดียนส์เตือนเราถึงความเชื่อมโยงระหว่างกันกระตุ้นให้เรายอมรับจิตสำนึกที่เป็นหนึ่งเดียว ด้วยการเชื่อมโยงถึงกันนี้ เราจึงพบความเข้มแข็ง การสนับสนุนและวิสัยทัศน์ร่วมกันสำหรับอนาคตที่ปรองดองกัน ปลดปล่อยพลังงานภายใน ขณะที่เราสำรวจอาณาจักรแห่งสวรรค์ เราเริ่มเห็นพลังงานเหลือเชื่อที่อยู่ในตัวเรา ชาวดาวลูกไก่เพลอาเดียนส์ได้มอบเครื่องมือและเทคโนโลยีอันน่าทึ่งให้กับเรา ซึ่งทำให้เราสามารถเขียน DNA ของเราใหม่และอัปเกรดภาชนะทางกายภาพของเรา นี่เป็นช่วงเวลาสำคัญที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความคาดหวังต่อความเป็นไปได้ที่อยู่เบื้องหน้าเรา หมดยุคของการพึ่งพาแหล่งข้อมูลภายนอกเพียงอย่างเดียวสำหรับการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงของเรา ตอนนี้เรามีความสามารถในการกระตุ้นศักยภาพที่มีมาแต่กำเนิดของเรา และปลดล็อกความสามารถที่ซ่อนเร้น ซึ่งซ่อนเร้นอยู่ภายในมานาน ชาวดาวลูกไก่เพลอาเดียนส์ได้มอบวิธีการเข้าถึงตัวตนสูงสุดของเรา และปลดปล่อยพลังอันไร้ขีดจำกัดที่อยู่ในตัวเรา โอบรับยุคใหม่แห่งแสงสว่าง ด้วยคำแนะนำของชาวดาวลูกไก่เพลอาเดียนส์ และการกระตุ้น DNA ที่ขยายตัวของเรา เราพบว่าตัวเองกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคทองแห่งแสงสว่าง ความรักและความสามัคคี การสั่นสะเทือนของสันติภาพ ความปรองดองและความสุขดังก้องไปทั่วโลก ในขณะที่เรามีสติสัมปชัญญะร่วมกัน ชาวดาวลูกไก่เพลอาเดียนส์ได้แสดงเส้นทางให้เราเห็น แต่ขึ้นอยู่กับเราที่จะเดินด้วยความมุ่งมั่นและสง่างาม ด้วยการเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคลและส่วนรวม เรากลายเป็นดวงประทีปส่องสว่างโลกรอบตัวเรา ความคิด คำพูด และการกระทำของเราแผ่ออกไปด้านนอก จุดประกายความคิดเชิงบวกและการเปลี่ยนแปลง เมื่อเรารวบรวมสาระสำคัญที่แท้จริงของเรา และสอดคล้องกับพลังงานสากล เราสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นทำเช่นเดียวกัน สร้างคลื่นแห่งการตื่นขึ้นที่สัมผัสทั่วทุกมุมโลก อนาคตคือตอนนี้ เมื่อเรายืนอยู่ที่ธรณีประตูของยุคใหม่นี้ เราต้องจำไว้ว่าอนาคตไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่ห่างไกล แต่เป็นความจริงที่เปิดเผยในช่วงเวลาปัจจุบัน ชาวดาวลูกไก่เพลอาเดียนส์ ได้มาช่วยเราในช่วงเวลาสำคัญนี้ โดยให้สติปัญญา การสนับสนุนและคำแนะนำของพวกเขา เป็นความรับผิดชอบของเราที่จะต้องน้อมรับคำสอนเหล่านั้น ผสมผสานเข้ากับชีวิตของเรา และรวบรวมการแสดงออกถึงความรักและแสงสว่างสูงสุด ให้เราให้เกียรติการปรากฏตัวของชาวดาวลูกไก่เพลอาเดียนส์และของขวัญอันลึกซึ้งที่พวกเขามอบให้เรา เรามีพลังที่จะสร้างโลกที่เต็มไปด้วยสันติภาพ ความรักและความสามัคคี โลกที่สะท้อนถึงความงามและความกลมกลืนของจักรวาล โดยสรุปการมาถึงของชาวดาวลูกไก่เพลอาเดียนส์ ประกาศบนบทใหม่ในการเดินทางของการวิวัฒนาการของเรา เป็นการเรียกร้องให้ปลุกศักยภาพที่แท้จริงของเรา ก้าวข้ามข้อจำกัดของอดีตและเปิดรับความเป็นไปได้อันไม่มีที่สิ้นสุดที่อยู่เบื้องหน้าเรา ด้วยการนำทางของพวกเขาและความเต็มใจของเราที่จะเริ่มต้นบนเส้นทางอันศักดิ์สิทธิ์นี้ เราสามารถร่วมกันสร้างความเป็นจริงที่สอดคล้องกับแรงสั่นสะเทือนสูงสุดของความรัก แสงสว่าง และความเป็นหนึ่งเดียว ให้เราคว้าโอกาสพิเศษนี้และก้าวไปสู่อนาคตอันสดใสที่รอเราทุกคนอยู่ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ พวกเราคือสหพันธ์กาแลกติก อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก โดย Boos Day